ก็จะนำ พริกแกงที่เตรียมไว้นะคะทำกับ เนื้อปลาที่แกะไว้เตรียมไว้นะคะ เป็นเนื้อปลาทูนะคะ พริกแกงกับเนื้อปลานี้นะคะ สามารถเอามาปั่นรวมกันก็ได้นะคะ ถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะตำนะคะ เราก็จะ ตักเนื้อปลาลงเลยนะคะ ปั่นไปพร้อมๆกันกับ เครื่องแกงนี่นะคะ ตักใส่ปั่นไปพร้อมกันเลยนะคะ ถ้า ข้นเกินไปเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ จะได้ปั่นได้สะดวกค่ะ บางทีมีความหนืดค่ะ ก็เลยไม่ค่อยปั่นได้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปั่น แม่บ้านปั่น2ครั้งค่ะ เพราะว่าเครื่องปั่นเรา มีขนาดเล็กนะคะ ใช้พริกแห้งผสมกับพริกสดก็ได้นะคะ สีสันจะได้ออกมาแดงสวยค่ะ อันนี้ก็ ผสมกับ พริกแห้งแล้วก็ถ้ามีพริกแกงติดบ้านก็ เอามาผสมปั่นได้นะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็เพิ่มความเผ็ดค่ะ อันนี้เอามาผสมกันนะคะ นี่ค่ะ ชอบสีเผ็ดก็เติมพริกไปอีกนะคะ แม่บ้านก็เติมไปค่ะ ก็เลยได้สีเข้มไปหน่อยนะคะ สีเข้มกับสีอ่อนผสมกันค่ะ จะได้ไม่เผ็ดมากค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ พริกแกง ทำน้ำยานะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ มีเผ็ดมี อ่อนก็ผสมกันไปค่ะตามชอบนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆนะคะ เมื่อเราเตรียมเครื่องแกงน้ำยา เรียบร้อยแล้วเราก็ มาดูเครื่องปรุงนะคะ มีไม่มากมีน้ำปลา มีคนอร์1ก้อน เกลือนิดหน่อยตามชอบแล้วก็ กะทิ1กล่องนะคะ พร้อมด้วยน้ำเปล่าตามชอบค่ะ เติมรสชาติความอร่อย ในน้ำยาก็เพิ่มเลือดไก่นะคะ พร้อมด้วยขาไก่ที่นิยมทานกันค่ะ ก็ใส่กะทิลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอามาเคี่ยวกับพริกแกงค่ะ ก็เคี่ยวสักพักนะคะ ให้แตกมันค่ะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มจะเดือดแล้วค่ะ ให้แตกมันสักหน่อย กะทิเริ่มแตกมันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาไปผัดกับกะทิเลยค่ะ จะทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าชอบค่ะ ชอบความเข้มข้น ของ เนื้อปลาค่ะ ทำทานเองก็จะจัดเต็มหน่อยนะคะ เครื่องแกง ซื้อเขาไม่ค่อยถูกใจค่ะ ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ ก็ผัดไปเลยนะคะ รอให้เดือดสักหน่อยค่ะ กะทิที่เหลือเราก็ใส่ให้หมดเลยนะคะ โอ้เข้มข้นมากเลยค่ะ น่าอร่อยจัง วันว่างๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เมนูนี้ ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ รอให้เดือดสักนิดนึงนะคะ เดือดได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำนะคะ ชอบน้ำยาเยอะๆก็เติมเยอะนะคะ เอาตามที่คุณชอบเลยค่ะ ปรุงรสนะคะ เกลือค่ะ ตามชอบนะคะ มากน้อยก็ตามที่ชอบนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวจะหวาน นิดหน่อยนะคะ เติมความอร่อยด้วยคนอร์นะคะ ซุปคนอร์1ก้อนค่ะ รอให้เดือดสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำปลาแล้วก็ตามด้วยเลือดไก่แล้วก็ขาไก่นะคะ สักครู่ค่ะ เดือดแล้วนะคะ ใส่เลยจ้า ขาไก่ จานเด็ดที่ทุกคนชอบค่ะ อาหารอร่อย ใส่ขาไก่ใส่เลือดไก่เลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปด้วยแล้วค่ะ จะได้มีสารไอโอดีนนะคะ นิดหน่อยนะคะ รอให้เลือดและขาไก่สุกแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ ง่ายๆมากเลยค่ะ น้ำพริกน้ำยาขนมจีนนะคะ ลองทำดูนะคะ ก็เดือดเต็มที่สุกหมดแล้วนะคะ พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ น้ำยาขนมจีนลองทำดูจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิใส่เลือดและขาไก่นะคะ ก็ทานกับผักกะหล่ำปี ถั่วฝักยาว ถั่วงอก แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ลองทำดูไม่ยากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ